เปิดอ๋อมีประตู มีประตูจ้ะ
ประตูอยู่ไส
ไปแล้วช่วยไป
ไอ้อุ่น
เจ็ดสี่ผูกอ่าสี่กัน
อันนี้ปีนทางนั้นไปทางหน้า
เพื่อ เล็งรัดตัดตอนเอาเนาะเพราะว่า
ปีนไปทางหน้า
เวลามีจำกัดนะสถานการณ์ขอเรียนเชิญเจริญพรออกตนญาติโยมศรัทธา
Good morning.
Good morning, good morning.
สบายดี เอฟ ซี
อยู่ทางหลังเฮาแม่นหยังนี่สมา
ทางหลังเฮาว่า
อ่า
อยู่ทางหลังเฮาจะเป็นพระราชวังเนาะอยู่ด้านหน้าเฮาจะเป็นอ่าพระธาตุภูสีเนาะมื้อนี้เฮาจะพา เอฟ ซี มาขึ้นพระธาตุภูสีวิวด้านหลังงามเนาะเป็นภูแล้วก็เป็นพระราชวังตอนนี้พระราชวังเพิ่นยังบ่เปิด
แต่แต่มื้อนี้อ่าพระราชวัง
แม่นแม่นแม่น
อันยามาสนะโอ้ยังโอเคเอา
อืมวิวงามเนาะอยู่ด้านหลังนี่เนาะมื้อนี้เขาจะมาขึ้นพระธาตุภูภูสีแต่เช้าเพราะว่าคันเฮามาสวยมันสิแดดร้อนเขาจะว่ามีความเชื่อว่าเฮามาขออันใดได้อันนั้นดังใจปรารถนามื้อนี้เฮาสิพาไอ้อุ่นมาขอพรเนาะอยู่พระธาตุภูสี
โอเคเอาสองร้อยเจ็ดสิบปลายคันเด้อ
อ๋อขึ้นไหวบ่นี่
สองพันห้าไม่ละปีสองพันห้ามาได้มาขึ้นที่นี่
ปี สองพันห้าเฮามาหลวงพระบาง แต่ว่าเฮามาคนละเทื่อเนาะ
แม่น
ตอนนั้นเฮายังบ่ฮู้จักกันเทื่อ
แม่นแม่น
โอ้
วันนี้เฮาวันนี้เฮาสิขึ้นได้สำใดฮะเอาไปทดลองมึงเนาะ
ไปทดลองเบิ่งเนาะติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะไว้อุ่นสิขึ้นไปฮอดเทิงบ่โอ้หลายปีผ่านมาแล้วเนาะเป็นสิบปีเลยเนาะ
อ่า จะพาไปเบิ่งวิวเอ่อ
อ้อมเมืองหลวงพระบาง
แม่นละแม่นละวัดพูซีโอเคเอาไปไป
ไปไปไป
พระราชวังเด้อไอ้ตัวนี้คือแม่นนะโอบามาเคยมาเด้อวัดวัดหอวัดตัวนี้เดี๋ยวเราเวลาเพิ่นเปิดทางสิพาเพื่อทางในตอนนี้คนข้างในกำลังทำความสะอาดอยู่
สบายดี เอฟ ซี ตอนนี้เฮาอยู่พระธาตุภูสีเด้อพี่น้อง
เฮาอยู่ตีนภูสีเฮาอยู่ทางขึ้นเนาะ
เฮาอยู่ทางขึ้น
เฮาอยู่ทางขึ้นแล้วอันนี้จะมีธาตุดำอยู่นี้เนาะก็เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์คือกันเนาะอ่าอยู่วันนี้แต่ว่าทุกๆคนที่จะขึ้นมานี่อยากให้มากราบมาไหว้อยู่ธาตุตรงนี้ก่อน
老婆被人家骑对吧？
เพราะว่า โดย ທຸກໆຄັ້งที่อาจารย์มาเนาะอาจารย์ต้องไหว้ธาตุนี้ขอพรให้เพิ่นเปิดประตูให้เราก่อน
อ๋อ
ว่าให้เราเปิดเพิ่นให้เปิดประตูเงินประตูทองประตูทรัพย์ประตูโชคนะให้เราเพราะอยู่ทางข้างสองฟากข้างที่ว่าเราสิย่างขึ้นไปเทิงพุ้นอ่ามันจะมีทหารเฝ้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดทางเอาเอาขนมเอาน้ำให้เขา
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นส่วนตัวของตัวของเราเองเนาะแต่อันนี้เว้าให้ฟัง
เออ อ่า
อ่าเพราะว่าอันนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราเพิ่นบอกมาแนวนั้นเนาะโอเค
อืม อ่าอ่าอ่าโอเคเอา
โอเคอะวันนี้เราจะพากันเตรียมขึ้นภูสีเนาะแต่ว่าภูสีมันอยู่เทิงตัวนั้นแต่แต่ว่าเรานี่อยู่ตีนภูตอนนี้เราอยู่ตีนภู โอเค
เราไต่เสียงเอา
บ่มีความรู้สึกกับหยัง
สูบสูบยา
พูดก่อนนะเขาเฮ็ดให้
เออ
ตายตัวเฮา
ถ้ำของปูนเนาะของคนสมัยโบราณ
อันวันนี้ อัน
อ๋อเพิ่นบอกว่าวัดพุทธศรีแม่นหนุมานยกมา
แม่นแม่นเอ่อประวัติของเพิ่นแม่นหนุมานยกภูเป็นหน่วยมาตั้งไว้นี่แปลว่าอดีตตั้งแต่ดึกดึกดำบรรพ์เป็นเรื่องเล่ามาแต่โบราณเอ่อแบบว่าตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ที่เราตกทอดกันมา เพราะว่าเพิ่นว่ามีความเชื่อว่าเอ่อเป็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาตั้งภูไว้ไว้เพื่อปกปักรักษา เป็นบ่อนสักการะบูชามีเครื่องค้ำของคูณ
เออ
มียาวิเศษ
มียาวิเศษเนาะให้บ่เจ็บไข้
แม่น
สิเพิ่นมาอันนั้นเอาอันน่ะ
มาขอยา
ขอยาแบบต้นไม้เอ่อแถวๆนี้บ่ห้างไม้แถวนี้บ่
ต้นไม้ แม่นแม่นต้นไม้รากไม้แถวนี้
โอ้มีทหารเนาะทหารของเพิ่นยามประตูสององค์
เอาออกเด้ออันเพิ่นเว้าเนาะมื้อนั้นเพิ่นว่า
เอออันนี้มา
ค่อยขึ้น
อันนี้มาวักหนึ่งแล้ว
บ่มันจะมีพระนาคปกเฝ้าอยู่นี่
ยังอีกร้อยสามสิบแปดเออขึ้นมาร้อยสามสิบแปดขั้น
เอาลง No up ร้อยเก้าสิบ
เออเหลืออีกร้อยเก้าสิบขั้นเฮ้ยฮู้พูดเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดมักมา hiking เด้อ
เฮ้ยโอเคเบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นมามาพอจะได้
เศร้างาบเศร้าเงยพี่น้อง
เพราะว่าเฮาบ่ลึงเด้
ว้าว
อ่าขึ้นมาได้ประมาณนี้เพิ่นเมื่อยเจ้าฮู้แล้วบ่ว่าท่านภูสีถูกตั้งชื่อมาจากนิทานเพื่อนเอ่อพื้นเมืองลาวเรื่องหยังเมื่อไหน
รามเกียรติ์
นี่ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วนี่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 เห็นบ่อีกหน่อยหนึ่งตามเสียงในที่สุดสุมาเลยข้างหน้านี่อีกสองสามสเต็ปเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราโอเคขึ้นมาจะมีน้ำขายเด้อมีนกขายก็ทำไมโอ้ยนกนี่นกกระจอกนกจอกเออโอ้ยตามแหงนะนกจอกมีมีคนจำมาให้ว่านกนะ
แม่น เราไปซื้อต่อเขาเจ้า
เราซื้อตัวเนาะอันนี้พระธาตุพระธาตุสว่างของเจ้าชีวิตเชียงแมนฝั่งนั้นอ่านี่อีกมุมหนึ่งวิวของหลวงพระบางพี่น้องพี่น้อง
โอ้
สมัยตะกี้นะ
กังโกบกังโกบ
สมัยตะกี้เขามาคนเดียวเนาะสองพันห้าสุมาลีก็มาคนเดียวมาได้มาได้มายุทธายคนเดียวบ่อยู่มองนี่
แมนแมน แมน
แต่สนี่มาสองเด้อพี่น้องเด้อ
เทนนี่มาคู่เนาะพี่น้องเนาะไป
อันนี้จอมภูสีเด้อพี่น้องอ่าวิวสามร้อยหกสิบรอบเมืองหลวงพระบางพี่น้องโอ้เบิ่งสีเฟืองามพี่น้องอันนี้ก็เป็นน้ำฟ้านั่นก็เป็นเชียงแมนเชียงแมนอันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง
โอ้งามเลย
งามเนาะว้าวโอ้เห็นจะแจ้งเลยเด้อ เบิ่งหอมหอมย่าง ลงไปก็แม่นเหี่ยวเด้อพี่น้อง อันนี้อันนี้มันน้ำคานบ่นี่ อ่าอย่าไปจองเด้ออย่าไปไปใกล้ น้ำคานเด้อ งามๆลงมือเขาด้วย เป็นเมียงปอ
照相的去那边照相。
อย่างในฟิล์มเด้อ
ห้องน้ำ ห้องน้ำใจ ค่ะ ย่างไปดูย่างขึ้นมาใหม่
โอ้ได้กำลังดีกำลังดี อันจะเข้าไปไหน มานั่งใน อันนี้พระเสียงเด้อ ใครมาเสียงได้ อันนี้เราอยู่ใน
อันนี้เราอยู่เทิงจอมพระธาตุภูสีเนาะ จะมีโบสถ์น้อยๆอยู่เทิงๆเนาะ เพื่อมาขอพร ขอโชค ขอลาภ ขอทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากขอเนาะ มื้อนี้เราก็มาขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ ขออวยชัยให้พรเบิดทุกคน จงประสบผลสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน ชีวิตครอบครัว สุขภาพ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน หายเคราะห์หายเข็ญพยาธิโรคา สุขกายสุขใจเด้อ สาธุ สาธุ
อยากนั่งให้ไหน นั่งกับ ได้ อืม ต้องเป่าอด รุ่นนี้เปิดดังเลยเด้รุ่นนี้เนาะ
เว้าธรรมดาก็ได้
เออ เอากะ สะดวกก็ขอต่างหน้า คณะสงฆ์ ที่รับผิดชอบเวียกงานบุญนมัสการพระธาตุพูซี ในมื้อนี้เนาะขออนุโมทนาบุญนำ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาไม่มี อาจารย์โจอี้พร้อมด้วย ลูกศิษย์ ได้เป็นเจ้าศรัทธาถวายปัจจัย หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็มีแม่ออกบัวพันธ์คมมาซ่อนพร้อมด้วยครอบครัวบ้านโพซี่ อาหารสินดาดพันพันเนาะเป็นเจ้าศรัทธาถวายปัจจัยและถวายน้ำ ขอพระบุญกุศลนี้มากลับมาสู่ออกไม่ออกพร้อมด้วยครอบครัว ขออยู่ดีมีแหงให้ไฟสุขให้ลูกให้ไฟให้น้ำ ให้น้ำ ให้พยาธิโรคามีอายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัยไปตลอดกาลนานเทิน สัพพะโรคาเวเนมุตโตสัพพะสันตาปวัสสิโตสัพพะเวรมาติกันโตเนมุตโตจตุวังภวะสัพพิติโย เววาสันโตสัพพะโรโควินาชาตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสานิจัง พุทธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ ถ่ายรูปปะถ่ายรูปกัน
ออกตนญาติโยมศรัทธาทั้งหลายเด้อ
คู่เท่าไหร่
ผู้ที่ได้ยิน ได้ฟัง
โอ้คู่ห้าสิบ
ถึง
เอาคู่หนึ่ง
ความศักดิ์สิทธิ์อื่นๆกันมาเนาะ สร้างบุญ
โจเอียวบ่
ทานร่วมกัน
เอาแล้วอ่ะ
เอาเลยแม่จะเอา เอาเงินเพิ่นเอาซ่องคู
เอาปล่อยน้ำกัน
เออเอาปล่อยกันคนผู้เดียวก็ได้ ปล่อย
ทุกคนเฮาสิมาปล่อยนก ปล่อยทุก ปล่อยปล่อยอันเจ็บอันเป็นปล่อยทุกข์ปล่อยยากกันปล่อยไป คนกำลังขึ้นมา นั่นนี่เห็น
มาอยู่ทางกลาง ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก ปล่อยปล่อยโรคปล่อยภัยให้หายจากหายหนี
ปล่อย อ่าอันใดบ่ดีอันใดบ่ดีให้นกเอาไปปล่อยให้ สาธุ ให้จากพยาธิโรคา
อืมได้แล้วบัดนี้
โอ้ไปแล้ว
เครื่องเสียงก็มีเรื่อง
เปิดอ๋อมีประตู มีประตูจ้ะ
ประตูอยู่ไส
ไปแล้วช่วยไปไปแล้ว
ไอ้อุ่นอธิษฐาน
ไหวอันนี้ก็
อธิษฐานแล้วปล่อย
นี่นี่นี่
แล้วก็จะคืนก็ได้
แม่น
อ่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาเข้ามาแล้วเนาะ แปดโมงครึ่งแล้วนะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรออกตนญาติโยมศรัทธาแล้วก็ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกอาทุกองค์เด้อ
บีก่อนแม่บีบีบีแขนนี่ บีแขน อ่ะเออเออ
งับออก
งับออกงับออกให้มันกวงเพิ่นสิออกได้ลูก
องค์ที่ทึกเทศนะ มหาศาสตร์กอมนะเมื่อนี้จะมีการ
ดีแล้ว
เทศสี่ผู้นะสี่กัน
อันนี้ปีนทางนั้นไปทางหน้าพุ่น
เพื่อเล็งรัดตัดตอนเอาเนาะเพราะว่า
ปีนไปทางหน้าแหม
เวลามีจำกัด
ไปทางหน้าพุ่นเออ
นะ ฉะนั้นก็ ขอเรียนเชิญเจริญพรออกตนญาติโยมศรัทธา
มีโชคมีลาภแล้ว
สาวหลวงบางทั้งหลายนะผู้ใดมีนะ
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ไปส่งเอาให้เขาเจ้าคืน
จิตเลื่อมใสใจศรัทธามีกำลังกับพากันขึ้นมาเด้อนะพระธาตุจอมศรี
เอา
มาร่วมสร้างบุญสิ้นกินทานฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกันเนาะ นะวันนี้นะ ก็ ก็จะให้แล้วพิธีงานบุญนะในตอนเช้าวันนี้นะ อ่าสาธุก็ขอตั้งหน้าครูบาอาจารย์ทุกอาทุกองค์ขอนะอนุโมทนา บุญนำศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วม สร้างบุญสิ้นกินทานในวันนี้นะก็ขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านนะที่ได้สละเวลา สละจตุปัจจัยร่วมสร้างบุญสิ้นกินทานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ไปวันนี้เฮาสิ
ไปถึงบรรพบุรุษผู้ที่ก่อ
ลงได้วันนี้เนาะ
อ่ะถ่าย
ตั้งหรือว่าสร้างตลอดถึงเทพไทยเทวาทั้งหลายผู้ปกปักรักษา
คนโอ้กำลังขึ้นมาใครแต่เฮามาแต่เช้า
นะ วัดวาศาสนาและพระธาตุ
เออ
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะ
จอมศรีแห่งนี้ อันเป็นมิ่งขวัญของชาวหลวงพระบางก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบธรรมก็ขอบรรลุตามความปรารถนา
อันเพิ่นเฮ็ดมาแนวนี้เขาเจ้าปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้น เพิ่นสิปิดให้นักท่องเที่ยวหยุดบ่
โดยทั่วคน กันทุกคนทุกท่านเทอ
โอ้เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดไป
เฮ็ดไปเฮ็ดไปก็ของเพิ่น
ญ นะ
ทางศาสนาของเพิ่น
อ้าวลงเด้อสุมาลี
ตอนลงบ่เมื่อย
อยู่นี่อยู่นี่ล่ะเป็นหอกลองที่ว่าเพิ่นตีที่เราได้ยินนะ
โอ
ทุกทุก้สามชั่วโมงเพิ่นจะตี
โอ้ตีข้องนี่
เออ หอกลองทุกๆสามชั่วโมงเพิ่นสิตี
โอ้หอกอง โอ
ตี้ไล่ยักษ์ไล่มารไล่หยังตามประเพณีลาวเรา
เออ
อ๋อ
ไล่
ไล่ยักษ์ไล่มารไล่
ไล่ยักษ์ไล่มารบ่ให้มากินคนเดะ เพิ่นต้องได้ตีทุก้ทุกสาม
โอ ไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากเมือง
ทุกทุกทุกสามชั่วโมงเนาะ
แม่น
แม่น
อืมเพิ่น ตีทุกมื้อ
สามชั่วโมงตี
สุมาลีเฮากลับเฮาบาดลงได้บัดนี้ง่ายอยู่
เพิ่น เพิ่นจะตีทุกทุกสามชั่วโมงแล้วตี
สามชั่วโมงแล้วตีเทื่อหนึ่ง
แบบ ตลอดคืนตลอดวันเลย
โอ
โอ้
้
ชั่วโมงละตี
นี่อันนี้ก็
เราก็ได้ความรู้ใหม่เนาะ
ได้ความรู้อีกที่เราบ่รู้เนาะ หลายคน หลายคนเด้ออาจสิบ่รู้ โอ้โอ้ยเฮ็ดตาย้านแท้โอ้ยเจ้าสิบาปแล้วเจ้าน่ะเออไอ้เจ้าพวกนี้ล่ะ <laughs>
ยิ้มแต่เขาอ่ะนะ
อ่าย่างไล่ก็เพราะว่าเราบ่อยากอยู่ใกล้กับเจ้า <laughs>
เมื่อยนั่ง
อ๋อ
โอ้ชเขาสิไปเข้าห้องน้ำ
เออ
แจ้งไปแน่แจ้งไปแน่
อ๋อพวกอันน่ะเพิ่นว่า
ฮ้อนฮ้อนเพิ่นมาทำบุญ
ขึ้น มาทำบุญเนาะ
โอ้ยลูกทันเดียวทันเอาบุญ
อ๋อ
บ่ได้กระทุน
คำนำสู่เด้
เออๆอาๆได้ได้บุญใหญ่บุญใหญ่เออไปเออ
อเอาบุญคำนำสู่ เออ ขอบขอบใจ
เออ
เพื่อบ่แม่ประสบนั้นมีแห้งก็เนาะ
อืม
โซบะ
อืม
มีแห้ง
แม่นแม่นแม่น
แม่นๆๆ
เบิ่งในแม่ตู้จีนเลยขึ้นมาฮอดเนาะ
อ่าใกล้ละใกล้จะฮอดอันมันพุทธเอ่อหยังเป้าหมายละอีกคืบเดียว
他不赶趟了，四十分钟就去。
เป็นหมุนนะเป็นหมุนนะ
โอ้ยสุดสุดยอดเลยอะ
หมุนบ่ดีนะ
<laughs> ลงได้สบายแต่ระวังเด้อข้อพลิกยังแม่นล้มลงไปเลยเด้อนี่ได้บ่จองบ่สิจองบ่เออจองแขนก็ได้เออจองแขนนะ <laughs> สบายชิวๆ <laughs>
อ๋อไปเจ็บขานี่เป็นยังไง
เออมื้อเช้านี้เราก็เห็นตัวว่ามีตู้
แม่นแม่นเห็นแค่เห็นขา
จูงเอ่อจูงขาเคียงกับบาจูงขึ้นมา
ต้มยำไก่บ้าน
โอ้ยว่าบ่ได้ย้านแท้นี่
เดนิสของแม่เจี๊ยบน้ำตาลเต็มเลยเดินเอาออกเยอะก่อนเดี๋ยวไปกินไหม
อ่าจับกันบุญเดี๋ยวเบิ่งทางลมใครได้ว่าโต๊ะร่มไม้บ่อ่ามีแต่ต้นไม้เด้ออ่ะ
มาฮอด
ฮอดแล้วเออเพิ่นจะเริ่มพิธีแล้ว
โอ้ได้บุญเลยมาเจอกองบุญ
ยังว่าเออ
อืม
มาเจอกองบุญ
เจอกองบุญครูบาให้พร
เจอครูบาได้แล้ว
โอ้ ปกติเพิ่นบ่มีครูบาอยู่เทิงหวะ
บ่
บ่บ่มีเลย
โอ้โชคดีเด้อ
แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยโชคดีที่สุดเลย
เนี่ย
แม่น
บ่เคยมาแล้วก็เฮ็ดบุญจักเทื่อ ตั้งแต่ว่าขึ้นมา
ว้าว อ๋อสาธุคนคนหัวลุกคน
บุญใหญ่อุ่นบุญเฮามาฮอดแล้วบุญเฮามาฮอดแล้ว
คนหัวลุก เออมื้อนี้คนหัวลุกเลยพี่น้อง
ว่าสิบ่ขึ้นเดะนี่ยังขึ้นเดะนี่น่ะมื้อนี้น่ะ
เออ ว้าวคนหัวลุกยาบๆสมาลี
เออ
เออ
บุญมาฮอดแล้วซั้น
เออโอ้ยเจ้าพวกนี้เด้อ
ว่ามันมาแจก
อืม
แจกงานแจกน้ำเลยหากินปลาแต่ก็
เป็นตาหน่ายพวกนี้
บ่อยากบ่อยากให้เขามาเลย แต่กี้มีแต่นักท่องเที่ยว อั่น พวกดังหมู่
เออ เออ
อันนั้น
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อคนจีน
ก่อนหมู่ละ
โชคดี
เลย
ไปดิขึ้นมาก่อน
อันนี้มันดอกต้นดอกจำปาได้นี่บ่นี่
แม่น
แม่นเบิดนี่
ดอกไม้ประจำชาติ อยู่ไสมันก็เกิด
ป้าเบิ่งละลานโอ้
เออ
คนแต่กี้
เป็นจั่งใด ซูมา
โอ้ยสบายสบาย
ซูมาลีเป็นจั่งใด สบายเนาะตอนลง
สบายตอนลงนี่
เออ
สบาย
สบาย
เออบ่น่ะทัวร์จีนขึ้นมา
สบายสบา ย
<laughs>
เพลงนั้นนะ เพลงนางงาม
พุ่นน่ะคือจะได้หลายร้อยปีบ่นี่นะต้นไม้นี่
อือ
จักเท่าใดร้อยพู้นแหละ
เป็นพันแล้วนี่นะ
อา
ซั่วเราสิมาพ้อ
คิวเนี่ยเนาะแถวนี้
เห็นส้มส้ม
อือฮึโอ้ก็จักบุกขนาดเนาะพวกนี้
คนแต่กี้นี่เขาเจ้าเฮ็ดเก่ง
อาคนทานบ่
อืม เขาเจ้าสร้าง สร้างทางขึ้นไปเทิงนี่นะเก่ง
อาพุ่นน่ะคนตอนเฮามานี่คนยังบ่มีคนเด้สุมาลีเดี๋ยวนี้ได้เบียดกันขึ้นเด้
โอ้
ฮะฮอด Alright ทุกคนเฮาสิลงละ
เด้ทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ มื้อนี้เรายังบ่รู้เทื่อว่าเราสิมี plan ไปไสเนาะ เราต้องถามผู้พาเที่ยวก่อนเนาะ ต้องถามอาจารย์โจเราก่อนเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงขั้นได ใกล้สิฮอดลุ่มแล้ว เราก็พักหลายเทื่อ เพราะว่าสังขารบ่ให้เนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเฒ่าแล้วเนาะ
อืม <laughs>
ขึ้นก็เมื่อย ลงก็เมื่อย
โอ้โอเคๆเอา
ไอ้อุ่นเบิ่งภาพบรรยากาศลงไปดู
เอออา
พู้นน่ะ
ไป เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย.